สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้อง
สบายดีปะลุง
บรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีเมนูก็คือ ส้ม
ใช่ไหมคะ
มักม่วงส้มมะขาม อันนี้ก็ส้มมะขามเนาะ อันไผเป็นคนหามานี่ฮะ
นางกิมบุมเป็นคนกอยเองกับมือละจ้า
น่ากินจังเลย
ซีมือกับปะลุงมันแซ่บหรือบ่
แซ่บปะ เอาเลย ตักน้ำไว้ให้น้องเนี่ยร้อย กินสมไม่ตะแซ่บเทเด้เนาะ แซ่บอยู่บ่ร้อย
ลืมสูบลุง
สบายดีพี่น้องมากินสมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หมักน้ำลายแตก แจ่วกับขากะลีเนาะ แจ่วขากะลี
เลย
อร่อย
อร่อยบ่ เอาใส่กล่องลัง
แจ๊กแจ๊ก
กินน้ำ
ไปใส่กันเลย
ไป
ฮะ เห็นยังกับบึงปลาบ่ พี่น้องแม่กสิถามน้องอาเนยว่า ได้ปลาหลายบ่อาเนยได้ปลาหลายบ่ โอ้ยกล่องเอากันนะ
ปลุงกินนี่จี
กินสมน้ำอาเนยเด้อ
กินชมค่ะ
อาเนยได้ปลาหลายบ่ ฮะ อาเนยได้ปลาหลายเยอะเอาไปใส่ปิดตาตัวเองตาบอดเด้อ ฮะ เนยได้ปลาหลายบ่ ปลาอยู่ในนาอาเนยนะ
ลาย ลายอยู่ตะกะ
ตะกะไอ้นะแคนนี่แม่บ่ เปื้อนขี้ตมแม่บ่
เก็บเก็บ
เราเจ็บป่ะ
ถ้าเต่าลงตัวหน้า ติดเคน
ปลาซิวบ่อยลอยได้นะ
ได้ อุ้ย
มามา
มา สวัสดีปะลุง
แม่นกินใหม่พี่น้องเอ้ย กินใหม่แต่แจ่วอันเก่า
ล้างคักแน่เด้อนี่ ไปเงียนกับบักขาม
พี่น้อง เอาไปขยังตุ้ยเลย
พอดีบ่เลย
แซ่บ เป็นจั่งใด แซ่บเนาะ
แซ่บ ผักขะแยงคาคอปะลุง ผักขะแยงแห้งคู่กับมะขามจั่งแซ่บ
บ่ อย่าจ้ำหลายเลยร้อย ปลาแดกนะ หมากกะทันก็สุกหุ่งพี่น้องนะ เป็นไวอยู่เลย
ยังบ่ได้ไปเก็บอยู่
แม่น ปีนี้เป็นไวอยู่เลยหมากกะทัน
มะม่วงฮักกะยา หมากกะทันมาต่อ
แม่น
เออ ก็ย่ำปอกมะขามขายเลย
ใส่ต้มใส่นะ สมคัก สมคักอีหลีเนาะ ยามนี้ก็คือแบบตำใส่กะปูพี่น้องเอ้ย ตำใส่กะปูมันก็สิแซ่บเข้ากัน ตำแหลกๆ หาแบบตำใส่กะปู ร้อยเช้าหรือว่าเป็นหวัดนะ
ใช่แล้ว
กินยาบ่แต่เช้านะ
กินยาคิว
บ่ได้ยินเสียงสั่งเลย
มันเจ็บท้อง
เช้า
หัวพัดพื้น
หัวพัดพื้นอีก ไผเฮ็ดหัวพัดพื้น
หัวพัดพื้น
ไผเฮ็ดหัวพัดพื้น
งู
หึ
เอง มันนอนองค์ด่าง
นั่งลงงามๆ นี่หัวพัดพื้นเจ็บบ่
เจ็บ เจ็บแต่หัวนี่
เอาเนยพี่น้องเอ้ย เว้าเป็นหลานสาว
น้องคิวก็เอิ้นแม่ เออ เออ โอ้ยซื้อมาบาทแล้ว
ถ้าอย่าเมื่อนะโอ้ย
เมื่อบ่
อ้อยหือ มาคำเด้
กินแล้วเอาใหม่
เอามาพิมพ์กลางดีกวนเตาที่รถ
บอกกิน
กินที่
อันนี้
กิน
มึงไปเอานะก่อน เด้อพี่น้องมากินสมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกะ ลมๆเนาะ คล้ายๆแบบว่าเหมือนยามเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
จะนอนยำปนเล่น
เฮาไปหาเห็ดนั่น แกมน้องหนักเมืองแกเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกแกน้อย ไปหาเห็ดปวกใหญ่มันคือบ่เห็นได้ เมื่อวานมันยังบ่ได้ออกบ่ได้อะไร
กินยังอะนะ
มากินส้ม กินส้มนำกัน หลานสาวก้อยมากินส้มสู่กินส้ม
ไผก้อยน่ะ
แก้มบุ๋มกับอันน้องอเนย
โอ้
ไผหลังมะขามซะ
น้องอเนย
น้องอเนยได้หลังมะขามบ่
เมา เก่ง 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 สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ล้างแล้วก็ เฮาว่าล้างแล้วใส่กระต่า แล้วก็เทน้ำออกได้ แล้วก็หดน้ำใส่กระซ้ำ เอาอย่างใส่กระซ้ำ
มะขามยำนี่ค่ะต้องตำเนาะ
เอามาแต่ใส่บักขามเนี่ยบุ้ม ให้ไปขึ้น
เครื่องปลาย
น้อยนะไปขึ้น
อันนี้ก็ไปเก็บมะขามมาพ่อเก็บคือสิ เก็บแล้วก็ไปหาเห็ดใหม่เชย
เก็บคือซื่อๆ บ่แม่นเก็บอีหลีเลย
สองสามหน่วยก็ไปหาอยู่
ชมชม
ตาสว่างแท้ ยับเข้าละ ยับเข้า
ไปแทนน้องเขาเด้อ เขาไปเบิ่งน้องเลยเด้อ เดี๋ยวมาอย่าแทนน้องเขาเด้อ
มันเป็นห่วงน้อง เป็นห่วงน้อง กินแล้วกัน
สมาสมแท้เนาะ
อันนี้ได้ปลาหลายบ่อันนี้หึ
โอ้ย กินสมกับน้ำ
มามาพ่อใหญ่
แซ่บบ่อันเนย
อืม
คุณน้อย ฮัลโหล ยายบัว
เฮ้ย
มาละ เอาละพี่น้อง คลิปนี้น้องคำก็จะได้เก็บภาพให้เบิ่งเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีเด้อ
สบายดี
อืม